ปลองปลองปลองปองชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปลองปลองปลองปองชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิง
โอเคครับก็สวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่รายการและตั้มไม่เช่นเคยโอ้ยเย่นะครับเกม GTA V กันอีกแล้วนะกับการโปรโมทเซิร์ฟแนว FiveM นั่นเองนะฮะวันนี้นะครับพี่ก็มีเซิร์ฟหนึ่งนะมาแนะนำคุณผู้ชมเลยนะครับก็เป็นเซิร์ฟแนว roleplay นะครับสวมบทบาทนั่นเองนะครับใครที่กำลังมองหาเซิร์ฟนะครับแนวสวมบทบาทนะครับหรือว่าแนว roleplay นะครับก็แนะนำเซิร์ฟนี้เลยนะครับใครที่อยากเข้าเล่นนะครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งข้อมูลเอาไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับแล้วก็ตอนนี้ทางเซิร์ฟนะครับมี whitelist ด้วยนะครับต้องไปสอบขอ whitelist ได้ที่ Discord ของทางเซิร์ฟเท่านั้นนะครับโอเคไปเพื่อการเสียเวลานะครับวิธีการเข้าเซิร์ฟก็ง่ายๆเลยนะครับก็ทำการกด F8 นะครับแล้วก็ตามด้วย Connect IP แบบนี้เลยปั๊บ แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันในเซิร์ฟเลย Let's go เย้และตอนนี้เราก็เข้ากันในเซิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เลยเมื่อคุณผู้ชมเข้าเซิร์ฟนี้มาครั้งแรกนะครับก็จะมาเกิดอยู่ทางด้านหน้าของพี่เลยนะครับคุณผู้ชมเห็นคนหัวโล้นๆไหมนั่นแหละนะครับตรงนั้นเป็นจุดเกิดนะครับคนนั้นก็กำลังแต่งตัวอยู่เลยนะครับพอเราเข้ามาแล้วนะครับเราก็ให้ทำการกรอกข้อมูลนะฮะตัวละครนะครับของเราให้เรียบร้อยนะฮะแล้วก็แต่งตัวนะครับตามสไตล์คุณผู้ชมเลยนะเซิร์ฟนี้ก็จะมีพวก mod เสื้อผ้านะครับทรงผมแหวนนาฬิการองเท้านะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับหลังจากที่เราแต่งตัวเสร็จแล้วนะครับก็จะมีข้อความนะครับให้ทำการกดตัว G นะครับเพราะว่าตอนนี้เราไม่สามารถเดินได้นะครับกดตัว G แค่นี้เราก็เดินได้แล้วนะครับเป็นระบบการตก map นะครับแล้วก็ด้านหน้าตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดรับของเริ่มต้นนะครับเดี๋ยวค่อยทำการกดรับละกันนะครับไปเราก็ออกมาข้างนอกกันฮะ โอเคอย่างแรกเลยนะครับปุ่มคำสั่งภายในเซิร์ฟนี้มีอะไรบ้างนะครับก็ให้ทำการกด F1 F1 นี้ก็เป็นการเปิดโทรศัพท์มือถือแล้วก็ต่อมากด F2 นะครับก็เป็นการเปิดกระเป๋านะฮะนี่ UI กระเป๋าก็ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ต่อมากด F3 นะครับก็จะมีแอนิเมชันนะครับท่าทางต่างๆนะครับอันแรกก็จะเป็น dance นะครับนี่ก็สามารถเต้นกันได้นะครับส่วนพ็อปก็ เป็นการถือพวกกาแฟอะไรอย่างนี้นะครับเป็นพ็อปติดมือประมาณนี้เลยนะฮะเท่ๆนะครับ โอเคแล้วก็ต่อมากด F5 นะครับ F5 ไม่มีอะไรกด F7 นะครับก็จะเป็นใบแจ้งหนี้หรือว่าบิลนะครับ แล้วก็ F9 นะครับ F9 นี่ก็จะเป็น Economy นะครับของราคาขึ้นลงนะครับอย่างเช่นตอนนี้นะครับอะไรขายได้แบบว่าเงินดีนะครับก็น่าจะเป็นพวก มะม่วงแพ็คประมาณ50 บาทนะครับประมาณนี้เลยนะฮะก็สามารถดูได้นะครับเพียบเลยโอเคแล้วก็ F10 มีอะไรไหมโอเค F10 นี่ก็จะเป็นหน้าต่างอุ้มนะครับก็จะมีด้วยกัน3แบบนะครับตอนนี้ก็จะมีอุ้มมีขี่หลังแล้วก็แบกนะครับประมาณนี้เลยแล้วก็กด delete ก็เป็น scoreboard นะครับก็จะโชว์ ID นะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับ job แล้วก็ตอนนี้มีคนออนไลน์อยู่ประมาณ3คนนะครับตอนนี้คือช่วงตอนเช้าเลยนะครับยังไม่มีคนเท่าไหร่นะครับโอเคแล้วก็ทำการเปิดแผนที่ดีกว่านะครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่กาลาดตรงนี้นะครับเป็นจุดเกิดเลยนะฮะอันนี้ก็คือภายในเซิร์ฟทั้งหมดเลยนะครับประมาณนี้ โอเคสำหรับใครนะครับที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับแล้วตามมาจากพี่นะคลิปนี้นะครับแล้วไปบอกนายกนะครับที่ก่อนนะครับรับไปเลยนะฮะแจกกาชาคนละ30ลูกนะครับถ้าหากว่ามาจากช่อง RAP'TUM GAMER นะครับโอเคตรงนี้เราก็ทำการกดรับของเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะครับก็ให้ทำการกดตัว G นี่ได้มาแล้วนะครับได้อะไรมาบ้างก็ทำการเปิดกระเป๋าดูกันคุณผู้ชม โอเคอย่างแรกเลยเมื่อกี้เราได้เป็นแค่ขนมปังกับน้ำเปล่าโอ้โห ได้แค่2อย่างนะครับโอ้จะ roleplay มากเลยเนี่ย โอเคตอนนี้เราก็มีเงินนะครับเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 15,000 นะเซิร์ฟนี้นะครับในตัวประมาณ 10,000 แล้วก็ในตู้ ATM อีกประมาณ 5,000 นะครับ ส่วนสำหรับใครนะครับที่มาเล่นเซิร์ฟนี้นะครับมาเป็นแก๊งหรือว่ามาเป็นครอบครัวนะครับก็ มา 5 คนนะครับก็รับรถทำงาน50 โลนะครับไปเลยจำนวน1คันนะครับขึ้นแก๊งง่ายนะครับลงสูตรฟรีเซิร์ฟนี้นะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับตรงนี้ก็จะมีร้านค้าอยู่ด้วยเดี๋ยวพี่ขอดูก่อนว่ามีอะไรขายบ้างนะครับเบ็ดตกปลาบัตรทำงานนี่ทำการซื้อเอาไว้เลยนะครับมีโทรศัพท์ด้วย ขนมปังนะครับสเก็ตบอร์ดนะครับแล้วก็มีบัตรโอนรถนะประมาณนี้นะครับส่วนโทรศัพท์นะครับก็ให้ทำการกดF1 นะครับนี่เดี๋ยวพี่ขอทำการตั้งค่าให้เป็นภาษาไทยแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็ควบคุมด้วยเมาส์นะครับ Twitter ก็สามารถเล่นได้นะครับตามปกติเลยนะครับนี่มีคนไปตกปลากันเต็มเลยนะฮะ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดเบิกรถนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดเบิกรถนะครับรถที่ทางเซิร์ฟแจกนะครับไม่มีนะครับเราต้องไปซื้อที่ร้านค้าเท่านั้นนะครับเดี๋ยวพี่ขอทำการเสกรถ mod ก่อนแล้วกันนะเซิร์ฟนี้มีรถ mod ด้วยนะครับ นี่ก็เป็นสกายไลน์เลยนะครับโอเคกด B คาดเข็มขัดก่อน นี่เป็นไงเดี๋ยวพี่ขอทำการแต่งสีรถแป๊บหนึ่งนะครับพอดีว่ามีเมนูแอดมินอยู่นะครับ เอ๊สีไหนดีอ่ะเอ้ยสีแดงดีกว่านะครับสีนี้เลยนะครับประมาณนี้แล้วกันนะฮะก็ใส่กระจกสีดำไปนะครับติดฟิล์มเรียบร้อยนะครับ โอเคถือว่าแรงเลยนะคันนี้นะครับอุ้ยเสียงยังโหดนะครับไปแล้วก็เดี๋ยวไป เบิกเงินก่อนดีกว่านะครับเงินอีกประมาณ 5,000 นะฮะ โอเคนี่ไงตู้ ATM อยู่ตรงนี้เลยนะครับ โอเคก็ทำการสแกนนิ้วก่อนนะครับตุ๊ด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  โอเคนี่ไงเงินนะครับที่ทางเซิร์ฟนะครับแจกมาให้อีกประมาณ 5,000 นะครับแล้วก็ทำการกดถอนนะครับแล้วก็ใส่จำนวนเงินนะครับเข้าไป 5,000 บาทนะครับ นี่ก็เงินได้เงินมาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปที่ร้านขายรถกันดีกว่านะครับไป ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงร้านขายรถแล้วนะครับทำการเลี้ยวเข้ามาจอดตรงนี้เลยนะฮะอึ๊บไปแล้วก็ลงไปดูกันครับ โอเคก็รถก็ไม่ต้องล็อกนะครับนะเพราะว่าเราไม่ใช่เป็นรถของเรานะเพราะว่าพี่เสกมาครับโอเคนี้ก็จะเป็นจุด ดูรถนะครับก็ทำการกดตัว E นี่เปิดมาก็เป็นมอไซค์นะครับประมาณ 30,000 บาทเลยนะครับเป็นคันนี้น่าจะมีหลายคันนะนี่ chopper นะครับฮาร์เลย์ประมาณนี้นะฮะ เฮ้ยมีหลายคันจักรยาน500นะครับ เฮ้ยมีรถคันนี้ด้วยเนี่ยเฮ้ยประมาณ 15,000 นะครับ เอาไว้ขับแบบกวนตีนก็ได้นะคันนี้ อันนี้ก็เป็นหมวดรถสปอร์ตนะครับมีหลายคันเลย นี่ก็เป็นรถพวกแบบทำงานประมาณนี้นะครับ อันนี้ 3,500 เฮ้ยถูกมากๆโอเคก็ประมาณนี้กันนะครับส่วนหน่วยงานในเซิร์ฟนี้นะครับมีหน่วยงานอะไรบ้างนะครับตอนนี้ก็จะมีตำรวจนะครับมีหมอแล้วก็มีช่างนะครับใครที่อยากสมัครหน่วยงานเซิร์ฟนี้นะครับก็ลองติดต่อได้ที่ Discord ของทางเซิร์ฟดูนะครับน่าจะรับสมัครหน่วยงานเยอะเลยนะเซิร์ฟนี้ ใครอยากเป็นผบ.ตร.อยากเป็นรองผบ.นะครับอยากเป็นหัวหน้าหมอนะครับอยากเป็นหัวหน้าช่างนะครับก็ติดต่อได้ที่ Discord ของทางเซิร์ฟดูนะครับรับสมัครหน่วยงานแบบโคตรเยอะเลยนะครับ ไปแล้วก็เดี๋ยวไปสำรวจที่อื่นกันต่อดีกว่า แล้วก็ตรงนี้นะครับตรงจุดนี้ก็จะเป็นจุดขายของนะครับเราไปทำอาชีพนะครับไปฟาร์มไป process แปรรูปเสร็จแล้วนะครับก็นำของนะครับมาขายตรงนี้ได้เลยนะตรงนี้ก็คือจุดรับซื้อ แล้วก็กดตัว E นะครับแล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะฮะ นี่ตรงนี้ก็คือจุดขายของนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งจุดนะครับใกล้ๆกับกันเลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นตลาดโลกนะครับ นี่ก็สามารถนำของนะครับผิดกฎหมายแล้วก็ของถูกกฎหมายนะครับมาขายตรงนี้ได้เลยนะครับมีน้องนีโม่ด้วยนะครับใครเอาเจ้าน้องนีโม่มาขายวะเนี่ย ซื้อหน่อยซื้อหน่อยนะครับ โอเคซื้อมาไว้เรียบร้อยนะฮะสงสาร ตอนนี้หลอดอาหารนะครับเราก็เริ่มหิวแล้วเดี๋ยวพี่ขอทำการ กินน้ำก่อน สดชื่นนะครับแล้วก็เดี๋ยวกินขนมปังด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเลยนะฮะ โอเคขนมปังก็กินเลยนะครับ งำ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  แล้วก็ด้านหน้านะครับก็จะเป็นสถานีตำรวจนะครับ Police Station นะครับนี่ตรงนี้ก็จะตกแต่งประมาณนี้เลยนะครับส่วนด้านในสน.นะครับไปแล้วก็ลงไปดูกันครับไม่รู้ว่าประตูด้านหน้าจะล็อกหรือเปล่านะฮะ ทางเซิร์ฟก็ลง map สน.ใหม่นะครับนี่เป็นไงด้านในโคตรสวยนะครับ ไปแล้วก็เดี๋ยวไปดูที่โรงพยาบาลกันดีกว่านะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงหน้าโรงพยาบาลแล้วนะครับหน้าโรงพยาบาลก็ไม่ได้ตกแต่งอะไรนะครับก็เดิมๆนะครับประมาณนี้เลยนะฮะส่วนด้านในโรงพยาบาลครับก็ประมาณนั้นนะฮะ โอเคไปแล้วก็จุดต่อมานะครับ อู่ช่างเซิร์ฟนี้นะครับก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับส่วนรูปกระเป๋าตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดทำใบขับขี่รถยนต์นะครับแล้วก็จุดสีส้มตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดพาวรถนะครับหากรถหายรถพังนะครับเราต้องมาพาวตรงนี้ได้เลยนะฮะประมาณนี้ละกันเนาะโอเคปะแล้วก็ไปที่อู่ช่างกันอยู่ใกล้ๆกับโรงพยาบาลเลย ตอนนี้เราก็มาถึงอู่ช่างกันแล้วนะครับอยู่ทางด้านซ้ายเลยนะครับนี่นะ อู่ช่างก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับก็ลงแบบอู่ช่างตรงนี้ไปนะครับ แล้วก็จุดต่อมานะครับภายในเซิร์ฟตรงนี้ในเมืองมีเหล็กไหม ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับนี่แล้วก็ตรงนี้จะเป็น war zone นะครับก็สามารถขับรถนะครับไปซ้อมต่อยกันได้เลยนะครับอยู่ที่สนามบินล่างนะครับ ประมาณนี้นะฮะแล้วก็ส่วนกิจกรรมภายในเซิร์ฟนะครับมีอะไรให้เล่นบ้างนะครับพวกกิจกรรมก็ตอนนี้จะมี ชิงธงนะครับแล้วก็เก็บ airdrop นะครับแล้วก็กิจกรรมทั่วไปนะครับที่ทางแอดมินจัดนั่นเอง เดี๋ยวเราไปที่เลเบลกันดีกว่านะครับส่วนเลเบลเซิร์ฟนี้ก็น่าจะอยู่ตรงไหนเนี่ย นี่ไงนะครับเลเบลอยู่ที่สนามบินทะเลทรายไป let's go ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงเลเบลกันแล้วนะครับนี่ตรงนี้ก็เป็นเลเบลนะครับด้านหน้าก็จะมีที่กั้นด้วยนะครับกันคนแบบขับรถเกรียนๆนะครับพุ่งเข้าไปนะครับอาจจะชนคนได้นะฮะ โอเคส่วนโต๊ะ craft นะตอนนี้พี่ก็เห็นว่ามี2โต๊ะเนาะ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะ craft ทั่วไปนะครับอันแรกก็จะเป็นกุญแจตู้เซฟนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นบัตรแก๊งนะฮะแล้วก็มีเพชรอันนี้ก็จะเป็นอาหารนะครับอันนี้ก็จะเป็นอาวุธนะครับ ประมาณนี้เลยส่วนโต๊ะตรงนี้นะครับมีไหมอันนี้เป็นโต๊ะ craft อาวุธนะครับ tier 3พวกไม้กอล์ฟนะครับปากหลามมีขวานด้วยเฮ้ย หน้าโหดนะครับขวานโหดโอเคส่วนตู้เซฟนะครับตู้เซฟอ๋ออยู่ตรงนี้เลยนี่ กด E นะครับเพื่อทำการเปิดตู้เซฟแต่ว่าพี่ไม่มีกุญแจนะครับแล้วก็งานดำเซิร์ฟนี้นะครับที่ผิดกฎหมายนะครับงานดำมีอะไรบ้างตอนนี้ก็จะมี2อย่างด้วยกันนะครับมีจกปูนแล้วก็ขายยานะครับ น่าสนใจนะครับใครแบบอยากหนีตำรวจนะครับต้องลองไปขายยาดู โอเคแล้วก็จุดต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปทำฟาร์มกันดีกว่านะครับไปฟาร์มงานขาวนะครับส่วนงานขาวเซิร์ฟนี้นะครับมีอะไรให้ทำบ้างนะครับตอนนี้ก็จะมี ขุดเหมืองนะครับเก็บคริสตัลนะครับแล้วก็เก็บอุกกาบาตเก็บฟักทองเก็บกระหล่ำนะครับเก็บเห็ดเก็บหัวหอมเก็บหอยแล้วก็เก็บกล้วยเก็บแตงโมเก็บแอปเปิลเก็บไผ่เก็บมะม่วงเก็บส้มเก็บสับปะรดจี้เหล็กตกปลาแบบ AFK นะครับประมาณนี้เลย ถือว่าเยอะใช้ได้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปทำอาชีพอะไรกันดีอะเดี๋ยวพี่ขอดูก่อน ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่จุดฟาร์มไผ่แล้วนะครับนี่ อยู่ตรงนี้เลยนะครับนี่ก็คือต้นไผ่นะครับโอเคแล้วก็ทำการกดตัว E นะครับเพื่อการเก็บนะ นี่ก็ถือว่าเก็บเร็วพอสมควรเลยนะครับประมาณ3-4 วิเสร็จนะครับ โอเคส่วนต้นไผ่นะครับก็เก็บได้สูงสุดเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวพี่ขอดูก่อนนะเปิดกระเป๋าขึ้นมานะครับก็เก็บได้สูงสุดประมาณ60 อันนะครับแล้วก็ส่วนจุด process นะครับก็น่าจะอยู่ใกล้ๆกันนะอันนี้ใช่ไหม นี่ไงจุดแปรรูปนะครับหรือว่าจุด process นี่ก็ process ตรงนี้ได้เลยนะครับเราก็จะได้เป็นไม้ไผ่แพ็คมานะครับแล้วก็นำไปขายตรงนั้นได้เลยนะก็คือจุดรับซื้อนะครับที่ตลาดกลางนะฮะ ไข่วะแม่งนั่งดื่มเหล้าเหรอมึงดื่มเหล้าแต่หัวค่ำเลยนะเฮ้ยไอ้หนุ่มจะเอาใช่ป่ะนี่หัวโขกไปโอ้โห NPC นะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับเซิร์ฟแนว roleplay เซิร์ฟนี้นะครับใครที่สนใจนะครับอยากเขาเล่นเดี๋ยวพี่จะทิ้งข้อมูลเอาไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับส่วนระบบต่างๆนะครับก็ตามนี้เลยนะที่พี่พาไปทัวร์นะครับใครที่สนใจนะครับอย่าลืมนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยแล้วก็ตอนนี้ทางเซิร์ฟนะครับมี whitelist ด้วยนะครับอย่าลืมไปสอบขอ whitelist ได้ที่ Discord ของทางเซิร์ฟเท่านั้นนะครับโอเคพี่ก็ฝากเซิร์ฟนี้ด้วยละกัน โอเคครับหากใครชอบคลิปแบบนี้นะครับลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับบ๊ายบายเจอกัน จุ๊บๆ
เราลองมาคบกันดูไหมเหนื่อยใจเมื่อไรก็แค่พักแค่อยากจะเรียกเธอที่รักถ้าเธอไม่ว่าอะไรเราลองเป็นแฟนกันดูไหมให้ฉันคนนี้เป็นที่พักแค่อยาก